คุณแม่บอกว่าฮอร์โมนโปรแลคตินสูงต้องทำยังไงบ้างคะฮอร์โมนจึงจะลดลงโอเคมาคุยกันในเรื่องของฮอร์โมนโปรแลคตินสูงนะฮอร์โมนโปรแลคตินสูงเนี่ยเป็นฮอร์โมนที่มันไปยับยั้งการตกไข่จะต้องบอกว่าฮอร์โมนโปรแลคตินเนี่ยนะคะมันเป็นฮอร์โมนที่กระตุ้นน้ำนมเพราะฉะนั้นผู้หญิงที่ยังไม่ได้ตั้งครรภ์นะคะหรือว่ายังไม่ได้มีลูกยังไม่ได้ให้นมลูกเนี่ยฮอร์โมนโปรแลคตินเนี่ยมันไม่ควรที่จะสูงนะคะผู้หญิงที่ควรที่จะมีฮอร์โมนโปรแลคตินสูงก็คือผู้หญิงที่ตั้งครรภ์โดยเฉพาะไตรมาสสองไตรมาสสามหรือผู้หญิงที่ให้นมบุตรหลังคลอดควรจะมีฮอร์โมนโปรแลคตินนะสูงนะคะฮอร์โมนโปรแลคตินก็คือฮอร์โมนกระตุ้นน้ำนมนั่นเองคราวนี้พอมันมาสูงในช่วงที่มันไม่ควรจะสูงมันมีผลอะไรนะคะมันจะไปกดวงจรการตกไข่มันจะทำให้ไข่เราไม่โตนะคะแล้วก็ไข่เราไม่ตกจึงทำให้เราเนี่ยท้องยากนะคะถามว่าโปรแลคตินมันสูงเนี่ยนะคะบางคนสูงถึงขั้นมีน้ำนมไหลโดยที่ไม่ได้ให้นมลูกก็มีแต่อันนั้นคือถือว่าสูงเยอะมากแต่บางคนก็คือสูงเกินเกณฑ์ไปหน่อยนะคะมันจะทำให้ไข่เนี่ยกระตุ้นมันกระตุ้นไม่ค่อยโตบางครั้งแม้กระทั่งใช้ยาในการกระตุ้นไข่ก็จะมีผลในการที่จะทำให้ไข่มันไม่ค่อยโตเท่าไหร่ถามว่ามีวิธีการอะไรคะที่จะทำให้โปรแลคตินเนี่ยมันต่ำลงมานะคือปกติสมมุติว่าเราไปเจาะโปรแลคตินมานะคะค่า พี อาร์ แอล เนี่ยมันสูงก็จริงส่วนใหญ่หมอก็จะไม่ให้ยา หมอก็จะไม่ให้ยาเพราะว่ามันก็ไม่ค่อยมียาที่เฉพาะเจาะจงกับการกดโปรแลคตินโดยตรงถามว่ามันมีไหมมันมีแต่ว่ามันต้องให้กรณีที่โปรแลคตินสูงในระดับที่เหมือนมีน้ำนมไหลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้ามันสูงเกินเกณฑ์มาหน่อยนึงเนี่ยเขาก็จะไม่พิจารณาเป็นการรักษานะแต่หลายๆเคสนะคะที่มีโปรแลคตินสูงเมื่อมาปรับโภชนาการตามคัมภีร์ครูก้อยเนี่ยจะสังเกตว่าฮอร์โมนตัวอื่นๆเนี่ยนะคะมันจะดีขึ้น sync กันเลย